สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่เชียงคานจังหวัดเลยนี่เลยมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเชียงคานกัน แล้วก็จะพาไปกินอาหารอร่อยๆของอำเภอเชียงคานกันด้วยนะครับ ไปกันเลย อันนี้ซื้ออะไรกินอะ
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
ขอตั้งหน่อย
งาแป๊บนึงนะ เอาใส่ตะกร้าหน้ารถกันนะ
เอาอันนี้ทอดไหม
ฮะเอาเหรอ ไปดูหลายๆอย่างกันได้ ไปไปไหนต่อ
ไปดูร้านกาแฟร้านร้าน
โอเคไป นี่นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมากินกาแฟตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเลาะเดินดู เอ่อแล้วก็เลาะชมเชียงคานกันนะครับ ว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างนะครับ ไปครับ หิวไหม
หิวข้าวมากเลย
หิวข้าวเหรอ แล้วเราเดินทางกันมา ตอนดึกนะครับ ก็มาถึงนี่เช้านะครับ ก็ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นมื้อแรกเนาะ กับ ไข่ปิ้งนะครับมื้อแรกของเราวันนี้ มาถึงก็พักผ่อนกัน ยาวเลยครับ แล้วก็เพิ่งออกมา
กลับไปซื้ออ่ะ
<laughs> อร่อยเสย คือบางร้านมันก็ เกือบจะเค็มไหม
พอดี
อืมอร่อย
ไปไหมคุณตายังอยู่
สามารถนั่งได้เลยครับ
นี่เราก็กำลังรอกาแฟอยู่ ร้าน สี่ศูนย์สี่ นะครับแถวหน้าโรงเรียนเชียงคานครับ พี่เปิดตลอดไหมครับตั้งแต่กี่โมงครับพี่แปดเก้าโมงถึงฝากร้านพี่เขาวันหยุดจะเปิดเช้าหน่อยนะครับ เพื่อนๆคอกาแฟแวะมาได้นะครับ หน้าโรงเรียนเชียงคานโอเค มาแล้วนะครับ อะไรนะพี่เคนยาเหรอฮะ นะไม่ผิดหวังนะเพื่อนๆมาเลยนะ ดู คนก็สวยกาแฟก็อร่อย
เอาสองไม้แล้วมีตังค์ไหมยี่สิบ
นี่มีอันนี้คือไข่ลูกลอกนะครับ นี่ไข่ลูกลอกปิ้งเลย
มีถุงไหมคะ
ชอบ ชอบเหรอ
ชอบไข่ลูกรอก
ชอบกินลูกหรอไป
เดี๋ยวหนูอยากได้ข้าวจี่
ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไปไหน
เอาสองไม้
ข้าวจี่เหรอ
ข้าวจี่ค่ะ เท่าไหร่คะ
ไปที่ไหนก็ไม่พลาดจะเข้า โอเคได้แล้วอย่างที่สอง
ข้าวจี่นะ
เดี๋ยวเราไปต่อ
จักรยาน
เอาเอาก็ใส่ของหนูเลยใส่ไปเลยเรื่องจะไม่ฟัง จูงเอาอ่านี่ของ ของชอบ จะบอกว่าของชอบ
ขายยังไงคะ หนูเอารวมกันได้ไหมอ่ะเอาอัน
ของชอบ
อ๋ออันนี้กับอันนี้รวมอ๋อมันก็เอาอันกล่องหนึ่ง
กล่องเท่าไหร่นะ
กล่องละร้อย
ไม่แพงนะนี่นะครับ
กินปูไหม
ของชอบเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> บอกว่าต้องไม่พลาดน้ำจิ้ม
เอาปู
อืมสีแบบ น่ากินมากบอกเลยฮะปูเหรออันอันนี้มันอะไรแซลมอนเหรอมันมีรวมด้วยเหรอ
มีรวมก็ได้ปูก็ได้ใช่ไหมคะปูปูขายไง
หรือว่าปูแยก
รวมได้ไหมที่อร่อยอร่อย
อันไหนอ๋อหมูยอนึ่งเหรอ
ร้อยนึง
เอาไหมล่ะ
หิวเริ่มหิว
<laughs> เริ่มมีเริ่มแบบหิวแล้วก็แบบเริ่มซื้อเยอะ
เท่าไหร่คะ
ไปไปไหนต่อฮะจูงเลยเหรอเออไป ได้ได้ได้ บอกว่าเอาของกินแบบเยอะนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเนาะหกโมงใช่ไหมประมาณหกโมงเนาะ
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบเจ็ด
เออห้าโมงสิบก็คือคนก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับก็ครับ
นี่ไงของฝากปลากรอบไหม
นี่ที่เราเห็นที่เราเห็นว่าเขาซื้ออยู่
ขายยังไงคะ
ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาเลยนะ
โอ้เอาห่อหนึ่งก็ได้ค่ะ
ห่อละเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
ห้าร้อยครับ
เอาแพ็คนึงค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ยังไม่เคยขึ้นไป
นั่น
หมอกสวยใช่ไหมคะ
หมอกกำลังออกเลยใช่ไหมครับอ่าขอบคุณครับพี่ คนก็เริ่มเริ่มทยอยมาแล้วนะพูดถึงนะ
เออจะได้ดิ้นนะนี่
อะไรนะ
ที่เขาดิ้นอยู่นะ
นี่อยู่ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้าน
เอาสามตัก
ที่เราจะต้องแวะก็คือแมลงทอดไปไหนทุกที่ต้องมีแมลงทอดใช่ไหม อร่อย ชอบกินนะครับตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ
เอาใหม่ค่ะ
สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากต้องการพักผ่อนนะครับมาได้เลยเชียงคานคนจะเยอะหน่อยก็ประมาณวันเสาร์แต่ก็ถือว่าเยอะต้นคนเดินมีทุกวันนะครับ ดูที่เพื่อนๆของกินนะไม่มาก็ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย กินไหม กินไหม
ของกินเนี่ยแต่ก็เอาไหม
เอาดิเอาดิแต่กินก็สั่งไม่ต้องเอาเยอะนะสามชั้นนะ
ตอนนี้ร้อยสี่สิบ เอาร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ อันนี้ขีดละสามห้าค่ะ รวมกันได้ทุกอย่างเลยค่ะ
พอไหมเอาข้าวเหนียวเลยเนาะ
ข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวสองค่ะ
ร้อยห้าสิบห้า
เอา แค่นี้ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวสองน้ำเอา
เอาเอาหน่อยหนึ่งเอาหน่อยหนึ่งเอาไว้อะไรเอาจ้ำเหรอ อันนี้เราก็ปั่นมาซอยที่สิบเอ็ดละเราย้อนกลับลงมานะครับจากท้ายซอยนะครับซอยที่จะบอกว่ามีแต่ของกลางซอยก็คนจะเยอะหน่อยก็มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับแบ่งโซนเนาะแต่ของกินก็จะมีเรื่อยๆนะ
ของนี่ดีร้านนี้ก็เปิดแล้วทำได้ที่ว่าสิกิ
อ๋อ เรามารอบนั้นไม่มีเนาะเท่าไหร่อะหายแล้วเท่าไหร่หายเลยเท่าไหร่
ถ่ายภาพ
มันเป็นเหล้า
อันนี้หายเท่าไหร่คะ
เหล้าอุ ข้าวกล้อง
หายเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ เราปั่นจักรยานเอานะ แต่เดินก็ได้นะแต่ก็ น่าจะเหนื่อยกว่าไหม ฮะ
กว่า
น่าจะเหนื่อยกว่านะครับถ้าเดินมาอันนี้ได้จักรยานก็ค่อยยังชั่วใกล้ๆถึงแบบว่าซอยแรกๆแสงก็อาจจะน้อยๆหน่อยเพื่อนๆมาไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถนะครับก็คือที่วัดเนี่ยเขาสามารถให้จอดได้เนาะจอดให้ได้ฟรีฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไหนที่ อยากจะช่วยทำบุญนะครับค่าลานจอดรถหรือค่าน้ำค่าไฟของวัดก็ได้นะหยอดตู้ได้เลยนะครับแต่ละวัดก็มีเหมือนกันหมดเลยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกนั่งตรงไหนอะไรยังไงได้เลยนะครับร้านอาหารก็เยอะของกินก็เยอะบอกเลยว่าสุดยอดเราจะวนกลับไหม
ยังค่ะเราต้องไปให้สุด
แล้วเดี๋ยวเราจะวน เราไปถึงซอยต้นๆแล้วเราจะวนกลับอีกทีนึงนะ
ใช่ มีความ มีความรักเข้ามา
โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆเราเดินมาก็ตั้งแต่กี่โมง
ห้าโมงเย็นเนาะ
เออตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มแล้วเนี่ยสองทุ่มเกือบสองทุ่มครึ่งแล้วก็วันนี้เหนื่อยแล้วเนาะ
คือ เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปพักผ่อนละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาพักผ่อนที่เชียงคานนะครับก็แวะกันมาได้นะครับเนาะก็มีทุกวัน
ในทุกวัน
ตลาดมีทุกวันครับถ้ามีคนเยอะก็ประมาณน่าจะวันเสาร์อาทิตย์เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันนะครับว่าจะพาไปเที่ยวไหนนะครับ
บ๊ายบา
บายครับ
ย